สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปทำไก่ชุบแป้งทอดแบบง่ายๆนะครับสำหรับเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีไปดูกันเลย มาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เป็นปีกไก่เขาเรียกปีกกลางนะครับ ผมก็จะเอามาหั่นครึ่งนะครับ เพื่อให้มันเวลากินให้มันอร่อยอร่อย ส่วนผสมก็มีแค่ 3 อย่างนะครับ ซอส หอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ มีแค่นี้นะครับ ไปทำยังไงไปดูกันเลยครับ
กันเลยนะครับ อันดับแรกพอเราหั่นไก่ครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ อันนี้ก็ใส่น้ำมันหอยลงไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาว 1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายประมาณ 1 หรือ 2 ช้อนชาก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จะทิ้งไว้ประมาณสัก30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ เพื่อให้พวกเครื่องอะไรเงี้ยมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ เพื่อเพิ่มความอร่อยนั่นเอง ต่อไปเราก็เทแป้งลงในจานนะครับ เวลาทอดเราก็เอาไก่นะครับ ที่เราเตรียมไว้นี่ครับ เอามาคลุก เคล้าอย่างเงี้ยครับ ปุ๊บให้มันได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เตรียมเอาไปทอด คลุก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 แบบนี้นะครับ เวลาไก่คลุกกับแป้งเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปไปทอดกันเลย
เวลาทอดเราก็ใช้ไฟกลางๆนะครับ ไม่ต้องแรงมาก ถ้าแรงมากเดี๋ยวมันไหม้ซะก่อน สูตรนี้ก็เป็นสูตรหมักง่ายๆนะครับ ใช้เครื่องปรุงแค่ 3 อย่างนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะให้มันแซ่บกว่านี้ก็สามารถที่จะโขลกพริกไทยเม็ดนะครับ กับกระเทียม แล้วก็ใส่ลงไปด้วยเลยทีแรกก็ได้นะครับ มันก็จะแซ่บยิ่งขึ้น แต่เมนูไก่ทอดอันนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย